ครับมาดูเหรียญตัวหนึ่งนะครับผมเหรียญ คิว โอ เอ็ม เรียบร้อยครับ สองพันสามร้อย นะครับฐานนี้นะครับจะไปได้หรือเปล่านะครับผมโอเคมาดูครับมันพุ่งหรือเปล่าเรียบร้อยครับโอ้โหนะครับผมตามเฟรมหนึ่งนาทีนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหกวาดหรือยังครับผม นะครับนี่ไง ไปแล้วนะจ๊ะไปแล้วนะครับ volume หมดไหม สองพันสามร้อย นะครับผม ครับไปต่อเลยครับไปต่อเลยครับผม คิว โอ เอ็ม จะมาก้าชิบะใช่ไหมไม่ต้องมาก้านะครับผมไปเท่ากับราคาชิบะปัจจุบันก็พอนะครับตอนนี้ศูนย์ สอง สี่ หกตัวนะครับผม ดูกันก่อนเลยนะครับผมเรียบร้อยครับโอ้โหโอ้โหครับไปแล้วนะครับผม เมื่อคืนเมื่อคืนพุ่งไปโซนนี้เลยนะครับเพื่อนๆ สองพันห้าร้อย นะครับ อ่า สองหมื่นห้าพัน ตอนนี้ สองหมื่นสามพัน สิบห้านาที นะครับก็น่าจะวิ่งแต่แต่ สองพันห้าร้อย ได้หรือไม่นะครับลุ้นกันต่อไปครับผม